สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆ ใกล้ๆค่ำแบบนี้นะคะ วันนี้พามาดู ดอกไม้สีสวยๆนะคะ นี่คือ ดอกของดาวกระจายนะคะ ต้นสูงมากๆเลยนะคะ สูงสองเมตรกว่าเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูมุมกว้างนะคะ ว่าสูงขนาดไหนนะคะ ดาวกระจาย ดาวแห่งความรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ สีเหลืองทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ของบ้านไร่วังพยอมจะมี กลีบซ้อนเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ แต่ตอนนี้ สงสัยจะสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ยาก แต่ดาวกระจาย ดอกไม้ซ้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ เป็นสวนเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ ดอกดาวกระจาย ดอกไม้ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมีดอกบานชื่นนะคะ ที่ยัง สวยสดงดงามในรุ่นต่อมานะคะ มีทั้งดอกสีชมพู ดอกสีขาว ดอกสีส้มนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูอมม่วง นี่ก็สวยนะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเย็นของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ในยามเย็นๆยามค่ำคืนนะคะ กับไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับทั่วไปนะคะ เพื่อเพื่อคลายความ ตึงเครียดนะคะ มาเดินชมสวนของบ้านไร่วังพยอมกันนะคะ ดอกไม้กลิ่นหอมในยามค่ำคืนนะคะ ราชาวดีนะคะ หอมสุดใจเลยนะคะ บางคนบอกว่าหอมจนเวียนหัวนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมนี่ชอบมากๆเลยนะคะ หอมชื่นใจนะคะ ห่างหายไปนานไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่า หัวใจแบบนี้นะคะ หัวใจทศกัณฐ์นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกไม้ลูกหัวใจนะคะ ใบนี้ฮาร์ปด้วยนะคะ ไม้ด่างแต่กำเนิดนะคะ ส่วนใบที่ใหญ่นั้นสงสัย หายไปแล้วแน่ๆเลย วันนี้ก็พามาดูนะคะ สำหรับหัวใจทศกัณฐ์นะคะ เดินชมสวนให้ทั่วๆนะคะกับไม้มงคลและไม้ประดับทั่วไปนะคะ มีให้ชมหลากหลายนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้มีสิ่งมงคลที่เข้ามาก็ดูดีนะคะ เศรษฐีก้านทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะต้นใหญ่ๆ ต้องเปลี่ยนกระถางได้อีกแล้วนะคะ เขามีเมล็ดด้วยนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ยังว่าไม่ได้เก็บแยกเขานะคะเม็ดร่วงลงหมดแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ คือหนุมานนั่งแท่นนะคะ ใบออกเป็นสีทองได้ยังไง ทั้งๆที่ของเขาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ไม้มงคล ที่ชื่อว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มแม่นะคะกอใหญ่มากๆนะคะ ถ้าใครสนใจมีต้นเล็กจำหน่ายนะคะสนใจก็ทักมาที่เพจบ้านไร่วังพยอมได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นซุ้ม ต้นไม้ประดับของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้พามาดูในยามค่ำคืนลมพัดเฉื่อยเฉื่อย เย็นเย็นหวิวหวิว พาให้ชื่นใจนะคะ กับไม้ประดับแขวน ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ดอกไม้สมุนไพรต้นนี้ก็สวยนะคะ มีชื่อว่า ต้นหางปลาช่อนหรือว่านสารพัดพิษนะคะตอนนี้กำลังออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยนะคะ แต่ใบเขามีสรรพคุณ ทางแก้พิษนะคะ แวะเวียนพามาชมหน่อยนึงนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะที่ว่าออกเป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็ยังเป็นสีเหลืองทองขาวอยู่อย่างนี้นะคะ กิ่งก้านใบเขาก็ ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แต่มีกิ่งก้านเดียวนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะก็จะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะ ไม่อยู่กับเรานะคะแต่ยังไม่มีการตัดชำกิ่งนะคะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของต้น หนุมานนั่งแท่นนะคะดอกเขาก็สวยดีนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ก็มาดู ของสวยๆงามๆนะคะ งามเล็กงามใหญ่ งามใหญ่งามเล็กนะคะ ก็ดูสวยงามดีนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะแก้เหงานะคะ ใบใหญ่มาก เห็นไหมคะ มือใหญ่แล้วยังใหญ่มาก แล้วก็สวยมากนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนของ ไม้มงคลไม้ประดับ ที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ